เจอคนเก่งจงเรียนรู้จากเขาเจอคนงี่เง่าให้เอามาสอนตัวเองเป็นหนี้ก็ต้องใช้ติดบุญคุณใครต้องทดแทนของของคนอื่นอย่าไปเอาของของเรารักษาเอาไว้เมื่อเจอก็ต้องไหวถ้าไปก็ลาใครเลี้ยงดูเรามาอย่าเนรคุณ ไม่ระวังปากจะได้ศัตรูไม่ระวังหูจะเสียญยาติมิตรจงมีความสุขทุกครั้งที่เจอคนไม่ชอบที่หน้าคุณความสุขของคุณจะฆ่าคนพวกนั้นให้ตายเองอย่าให้ราคาแก่คนที่พูดโดยไม่รู้จักคิดอย่าผูกมิตรกับคนที่มองโลกในแง่ร้ายอย่าให้ท้ายแก่พวกคนพาน และอย่าทำงานให้กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าเจ้าสวดมนต์แต่นินทาเจ้าทำทานแต่เอาเปรียบเจ้ามีความรู้แต่ดูถูกคนเจ้าตัวขาวแต่ใจเจ้าดำเจ้ามีมิตรแท้แต่เจ้าไม่แท้เจ้าทำกุศลแต่หมายชื่อเสียง เจ้ามีทุกสิ่งแต่ไม่คิดแบ่งปันเจ้าดูแลคนอื่นแต่ละเลยพ่อแม่เจ้างดเนื้อสัตว์แต่คมเหงเพื่อนมนุษย์เจ้าหาตัวเองไม่เจอแต่กรรมหาเจ้าเจอการมีชีวิตอยู่อย่างคนธรรมดาแต่ถูกต้องยังมีคุณค่า ดีกว่ารวยล้นฟ้าแต่ขาดคุณค่าของความเป็นคนอย่าสูญเสียตัวตนเพราะขีปบาคของคนที่ไม่รู้จักตัวคุณแต่ละคนเจออะไรมาไม่เหมือนกันอย่าตัดสินกันเฉพาะสิ่งที่คุณเคยเจอมาไม่มีอาชีพไหนที่ต่ำต้อยมีเพียงทัศนคติเท่านั้นที่ต้อยต่ำ คนที่ขอโทษก่อนคือคนที่กล้าหาญที่สุดคนที่ให้อภัยก่อนคือคนที่เข้มแข็งที่สุดคนที่ลืมได้ก่อนคือคนที่มีความสุขที่สุดเสียใจคือเสียใจไม่ไหวคือไม่ไหวแค่ยอมรับความอ่อนแอของตัวเองได้ ก็เหมือนเราเข้มแข็งไปแล้วกว่าครึง่งคำพูดที่ถูกเวลาฝนที่ตกถูกตำแหน่งเงินบริจาคที่ให้ถูกคนไม่ต้องมากมายก็สร้างความปิติเหลือล้น